ปัจจุบันนี้นะคะผู้ออมเงินก็สามารถที่จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆนานามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นตราสารหนี้นะคะหรือว่ากองทุนรวมแต่ก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่บางคนบอกว่าอยากจะลงทุนเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าลงทุนคือเข้าไปซื้อทองคำแล้วเนี่ยต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเพราะบาทหนึ่งก็
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
20,000 กว่าบาทแล้ว
บางคนก็อาจจะไปลงใน Gold Future เพราะว่าใช้เงินน้อยหน่อยไม่ได้เหมือนกับจ่ายเต็มเหมือนกับซื้อทองจริงๆ
ค่ะ แต่ความเสี่ยงก็สูงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยก็ยังมีประชาชนบางกลุ่มนะคะที่เงินออมไม่มากแต่ว่าประสงค์ที่จะหาการลงทุนเพื่อเป็นการออมเพิ่มเติมในทองคำค่ะเรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะดิฉันมีโอกาสไปพูดคุยกับคุณกฤษณา
ใช่ ค่ะ ค่ะ
วิเศษสินธุ์กรรมการผู้จัดการของบลจ.ทองคำแอสเซทนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องถามถึงบลจ.ทองคำแอสเซทหลายท่านก็รู้จักบลจ.เป็นอย่างดีแต่ว่าชื่อทองคำแอสเซทเนี่ยหลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วบริษัทเราเนี่ยทำอะไรคะ
ค่ะบลจ.ทองคำแอสเซทก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเหมือนกับที่อื่นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นผู้ถือหุ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นร้านทอง
อ๋อเป็นร้านทองมารวมกันแล้วก็ถือหุ้นจัดตั้งเป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนขึ้นมา
ก็เรียกว่าไปซื้อ license มากกว่าบลจ.
ค่ะ
ทองคำแอสเซทเดิมชื่อพีมาเวส
อ๋ออันนี้จะถึงบางอ้อกันแล้วใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะพีมาเวสเนี่ยเขาย้ายกองทุนไปรวมกับกลุ่มบลจ.กรุงศรี
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย license เขาก็มีอยู่
ค่ะ
นะคะพวก เจ้าของร้านทองเขาก็รวมตัวกันไปซื้อ license ตัวนี้มา
ค่ะแต่ทีนี้พอเราพูดถึงบลจ.เราก็นึกถึงกองทุนรวมก็จะมีกองทุนหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะแต่ของเราพอชื่อทองคำ Asset แปลว่าเราจะลงทุนเฉพาะทองคำหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็คือเราพยายามที่จะชัดเจนนะคะว่าเรามาจากร้านทองนะคะผู้ถือหุ้นร้านทองเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำเราก็ต้องชัดเจนในตัวเราก่อนว่าเราคือกองทองคำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งตอนนั้นที่ผู้ถือหุ้นร้านทองเขารวมตัวกันเนี่ยเขาหวังว่าจะเปิดกอง Gold ETF ค่ะซึ่งตอนนั้นฮิตมากเลยกลตเนี่ยออกสื่อต่างๆนี่จะเป็น
อืม
Gold ETF หมดเลย
ค่ะ
คำว่า Gold ETF นี่ก็คือการที่ สร้างกองทุนรวมขึ้นมากองหนึ่งนะคะแล้วก็ ผู้ลงทุนเนี่ยจะซื้อหน่วยลงทุนของกองนี้ได้ก็ต่อเมื่อเข้าไปซื้อในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
คือเขาจะเอากองนี้ค่ะไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
โดยที่ว่าเขาเรียกว่า PD ก็คือ เจ้าของทองรายใหญ่ๆค่ะก็เอาทองมาวางในกองนี้ แล้วก็เปิดขายหน่วยลงทุนนี้ขึ้น แล้วก็ผู้ลงทุนรายย่อยเนี่ยค่ะก็ไปลงทุนในผ่านตลาดหลักทรัพย์เขาจะเรียกว่า
ค่ะ
Gold ETF
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยกองทุนก็จะอยู่นิ่งๆอะค่ะมันเหมือนกองทุนรวมที่มี underlying เป็นทองคำ
ค่ะ
คนไทยเราเนี่ยชอบถือทอง หลังๆสุดเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าการถือทองก็ไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ <laughs> ลืมไว้ในรถแท็กซี่มั่ง
ใช่ ค่ะ
นะคะโดนตีหัวมั่งโดนโจรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เก็บไว้ที่บ้านก็กลัว
ค่ะ
น้ำท่วมก็ไปไหนไม่ได้เฝ้าทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยตีโจทย์กันใหม่ว่าเอ๊ะเราน่าจะเปิดกองออมทอง
ค่ะ
นะคะเราก็เลยเปิดกองนี้ขึ้นมาเป็นกอง ทองคำแท่ง 96.5 คือ
ค่ะ
ETF เนี่ยตอนหลังเนี่ยก็ไม่ work เท่าไหร่เพราะคนเข้าใจยาก
อืมใช่มัน
เพราะมันไม่ใช่ทองจริง
แค่ขึ้นชื่อ ETF มันก็งงแล้วมันเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะไปจับต้องอะไรได้อันนี้ไม่เข้าใจกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆคนนักลงทุนทั่วไปส่วนมากจะ เข้าใจกองทองนี่คือโกของอย่างเคโกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เขาไปลงทุนใน
อืม
SPDR
ค่ะก็คือ
นะคะเป็นกองทุนทองคำเหมือนนอก
เป็น Fund of Fund อีกทีหนึ่งนะคะแต่ทีนี้ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นผู้ที่ค้าทองอยู่แล้วเราก็เห็นความเคลื่อนไหวว่าทองคำในประเทศเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ยังสามารถที่จะมาลงได้แล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยจริงๆตอนนี้เขาก็อยากที่จะหาความปลอดภัยในการซื้อทองแล้วก็อยากจะลงทุนด้วยการออมทองไว้อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์หลักในการที่เราจัดตั้งกองทุนกองนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
fund of fund อีกทีใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเริ่มเปิดครั้งแรกเนี่ยผู้ลงทุนเนี่ยก็จะเข้ามาในราคาที่2บาทกว่าๆ1 หน่วยเท่ากับ2บาท
เดี๋ยวนะคะ 1หน่วยเท่ากับ2บาท
2บาท36สตางค์
อันนี้จะไม่เท่ากับ NAV ของกองทุนอื่นๆที่เขาเปิด 10 บาท
ใช่ค่ะคนอื่นเนี่ยเขาจะเปิด1 หน่วยคือ10บาท
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยถ้าเราเปิด1หน่วยคือ10บาทเนี่ยเวลาเขามาซื้อปั๊บเขาก็จะไม่เข้าใจว่าราคาทองมันอยู่เท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าตอนที่เราเปิดเนี่ยเงินลงทุนของผู้ลงทุนเราแปลงให้เป็น1บาททองคำ
ค่ะ
ประมาณ10,000หน่วยของเราเท่ากับ1บาททองคำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันที่เราเปิดวันแรกเนี่ยค่ะราคาทองมันอยู่ที่ 23,607 บาท
อ๋อก็เป็น 2
เพราะฉะนั้นก็คือ 2.3607
บาท อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมี10,000หน่วยของเราก็เท่ากับทอง1บาททองคำค่ะ
ค่ะ อ๋อแต่จริงๆขั้นต่ำเนี่ยต้องเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เนี่ยกองของเราเนี่ยเราต้องการให้เป็นรายย่อยเพราะฉะนั้นขั้นต่ำเราจะประมาณ100 บาท ลักษณะของเราเหมือนกันเลยเพียงแต่เราเปลี่ยนจากหุ้นเนี่ยค่ะหรือตราสารหนี้กลายเป็นทองคำเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนของเรานี่ก็คือเมื่อผู้ลงทุนมาซื้อกับเราเงินคุณเอาเงินมาให้เราถูกไหมคะเริ่มต้นเราเปิดกองมาเนี่ยก็คือประมาณ20กว่าล้าน
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยค่ะไปซื้อกับผู้ค้าเราซื้อทองคำแท่งจริงๆนะคะลงทุนอยู่ประมาณ600
ค่ะ
บาททองคำ
อันนี้คือจับต้องได้เลยนะคะไปซื้อเป็นทองคำแท่งไม่ได้ซื้อกระดาษ
จับต้องได้เลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะซื้อทองคำแท่งจริงๆวิธีการซื้อเราก็ซื้อเป็นบอร์ดล็อตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถึงบอกว่าความยากของเรามันยากตรงที่ว่าเราจะต้องไปคุยกับผู้ค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เขาเข้าใจว่าทำไมเราต้องซื้อคุณทีละแท่งละ10 บาททีละ 21 แท่งเห็นไหมคะคำว่า10
อืม ค่ะ
บาท21 แท่งมันคือ210 บาทเห็นไหมคะเราเอาไว้ตรวจสอบเราเช็คคุณภาพให้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าเราซื้อล็อตหนึ่งเนี่ย21
ค่ะ อ๋อ
แท่งเราจะให้เขาตี serial number เลยถ้าคุณเป็นผู้ลงทุนทองนะคะ
ค่ะ
ในอดีตที่คุณจะเห็นว่าคุณต้องไปเข้าแถว
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะไปเข้าแถวซื้อที่เยาวราช
มันวันไหนราคาลงนี่ไปไม่ทัน
ไปไม่ทันมือบางทีเนี่ยเดินเดินอยู่อย่างเงี้ยราคาขึ้นฉันอยากได้ราคา 24,000 มันวิ่งไป
อ่า
25,000 ไปถึงทันคิวฉันก็ต้องซื้อ 25,000 แล้วเสร็จแล้วก็ต้องหยิบมาก็ไม่ได้
ก็ต้องซื้อ 25,000 ก็มีเสียโอกาสไป
test
ค่ะ
ว่ามือ 96.5 หรือเปล่าคุณได้แค่ชั่งน้ำหนัก
อืม อ๋อเราไว้ใจไม่ได้ทุกร้านด้วย
ใช่ค่ะก็เพราะว่าทอง
อืม
96.5 เกิดจากทองคำ 100% ผสมกับเงิน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แต่อย่างหุ้นหรืออย่างตราสารหนี้เราก็พอจะเห็นนะคะว่าจัดอยู่ในความเสี่ยงที่ระดับที่เท่าไหร่แล้วก็เรื่องของผลตอบแทนจะได้ประมาณไหนนะคะของกองทุนทองคำตรงนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างคะความเสี่ยงเนี่ยจริงๆแล้วมันมากหรือน้อยกว่าหุ้นแล้วก็ในเรื่องของผลตอบแทนเองเนี่ยมันจะจัดอันดับอยู่ประมาณตรงไหนบ้างคะ
ค่ะถ้าเราพูดถึงเรื่องตัวทรัพย์สินจริงๆ
ค่ะ
ทองมันก็คือทองนะคะ
อือฮึ
ทองมันไม่มีเปลี่ยนไปไหน
ค่ะ
นะคะก็คือมันไม่ต้องใช้คนบริหารทอง
ค่ะ
ให้ทองมันกลายเป็นอย่างอื่นนะคะแต่ถ้าหุ้นนี่คุณจะต้องราคาหุ้น
ค่ะ วิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน
เรื่องของ ผู้บริหารของบริษัทนั้นด้วย
ค่ะ
นะคะปัจจัยพื้นฐานแล้วก็เรื่อง policy ของบริษัทนั้นหรืออะไรเนี่ยบางทีมันก็มีผล
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
นะคะในเรื่องของตัวผลตอบแทนของหุ้นแต่ทองเนี่ยเรียกว่าผลตอบแทนของทองมันอยู่ที่ทอง
ค่ะ
แต่ทำไม เวลาเราพูดถึงกองทองคำทำไมความเสี่ยงสูงมาก เพราะในทั้งกองมีทองอยู่ตัวเดียว
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงของในความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนเนี่ย
ค่ะ
สำนักงานกลต.ยังมองว่าความเสี่ยงสูงสุดคือ 8นะคะเพราะว่ามันคือเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นเวลามันลงมันก็ลงเพราะมันวิ่งอยู่ตัวเดียว
อืมค่ะ ค่ะ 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 เขามองตรงนั้นแต่ว่าถ้าเราไปมองถ้าเปรียบเทียบกับหุ้นที่เขาไปลงตั้งหลายตัวแต่ทองเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนั้นคือกระจายค่ะ diversify
ทองนี้ก็คืออย่างเดียวแล้วก็
ใช่ค่ะ
อะไรต่างๆมูลค่ามันก็จะไม่เปลี่ยนตามที่พวกเราเข้าใจกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นักลงทุนเองก็ต้อง
ใช่ค่ะ
นำเป็นข้อมูลในการชั่งน้ำหนักด้วยว่าเอ๊ะตกลงความเสี่ยงมันยังไงกันแน่ทีนี้พูดถึงเรื่องของผลตอบแทนหลายคนก็ส่งเหมือนกับว่าสนใจนะคะว่าถ้าเกิดเราย้อนไปดูผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ตั้งกองมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วเรามีวิธีการเปรียบเทียบว่าเราชนะตลาดยังไงเพราะหุ้นเขาก็จะมี
ค่ะ
benchmark ใช่ไหมคะของเราก็ดูยังไงคะ
ใช่ค่ะใช่อันนี้เราก็ใช้ benchmark เหมือนกันค่ะเราใช้ benchmark ของราคาที่เรามาคือลอนดอน AM นะคะจริงๆถ้าเทียบดาวเนี่ยมันก็มีช่วงจังหวะที่เราชนะ
ค่ะ ค่ะ
benchmark เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
แต่ความที่ asset size เรายังเล็กเนี่ย fund manager เราก็ยังไม่สามารถที่จะ realize gain หรือ stop loss ได้นะคะมันก็ยังเป็นแบบ
ค่ะ
passive
อือฮึ
ถ้าภาษานักลงทุนก็คือการ passive ก็คือการเกาะราคาทองไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกว่าจังหวะหนึ่งที่เราสามารถที่จะมีไซส์ใหญ่พอ
ค่ะ
เราก็อาจจะเทรดทำกำไรแล้วก็ชนะ benchmark ได้
อืมค่ะ
เหมือนกับหุ้นเหมือนกันค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ลงไปต่ำกว่า benchmark อะไรมาก
ก็ตอนนี้เกาะเลยอะค่ะ
เกาะเลยนะคะ
เรียกว่า passive ก็คือทองลงเราก็ลงด้วยทองขึ้นเราก็ขึ้นด้วยราคานี้ก็น่าจะเป็น2เด้งอะค่ะเพราะว่าทองลงด้วยแล้วก็เงินบาทก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แข็งค่าด้วย
คือเทรนด์จากนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าปีนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ปีของทองคำแล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่ปี
ค่ะ
2001 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยไตรมาสที่ผ่านมาถือว่าเป็นไตรมาสแรกนะคะที่ราคาทองคำหรือว่ากำไรเนี่ยติดลบไป
เนี่ยไม่ให้ผลใช่ค่ะ คือจริงๆตัวดิฉันเองมองว่า ราคาทองคำเนี่ยนะคะจะใช้อดีตมาเป็นตัวบอกไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทองคำมันเป็นทรัพย์สินที่เป็นของนักลงทุนไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ยังเป็นนักนิยมทองอ่ะ
ค่ะ
ซื้อแล้วเก็บซื้อแล้วเก็บราคามันก็เหมือนกับ demand มันเยอะ
ค่ะ
supply มันน้อยราคามันก็จะวิ่งขึ้นอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่มันมีตัวเล่นหลากหลายไม่ว่าจะเป็น Gold Future Gold ETF นะคะแล้วก็
อือฮึ
Gold ไอ้ที่ประเภท K Gold อะไรพวกนี้ที่เป็น
อือฮึ
feeder fund ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดทั่วโลกเนี่ยกลายเป็นหน่วยลงทุนค่อนข้างเยอะละเพราะฉะนั้นผู้เล่นก็เข้ามาเล่นหลากหลายและยังไม่พอมี Gold Spot ด้วย
ค่ะ
Gold Spot นี่ก็คือเล่นผ่านร้านทองเองเลย
ค่ะ
นะคะอันนั้นยิ่งทำให้การรับรู้ราคาเนี่ยมันจะเร็วขึ้น
ความผันผวนก็จะมากขึ้นด้วย
มากขึ้นใช่ค่ะขึ้น
นะคะ ค่ะ
ในมุมมองของทุกคนก็มองว่าถึงแม้มันจะมีขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้นะคะเพราะตลาดหุ้นมันบูมทองมันก็ต้องลง
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนเพราะคนวิ่งไปตลาดที่ไวกว่า
ค่ะ
แล้วเรามองว่ากรอบของทองยังไงมันก็อยู่ที่ 1,500 ถึง 1,800 อยู่ดี
ค่ะ
นะคะมันมีจังหวะอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นนักออมทองก็คือเข้ามาออมในตรงนี้นะคะแล้วมีจังหวะที่มันได้กำไรคุณก็ขายทำกำไรก็ได้หรือว่าคุณเดือดร้อนคุณก็อยากจะ
อืม
หยิบเงินไปใช้คุณก็ขายของเราก่อนแล้วก็ออมใหม่
คือกองนี้ซื้อขายได้ทุกวัน
ทุกวันค่ะวันทำการของเรานะคะในประเทศไทย
ค่ะ ได้ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจนะคะบางท่านเงินไม่เยอะไม่สามารถที่จะไปซื้อทองคำแท่งครั้งละบาทหรือว่า50สตางค์หรือว่าอาจจะ1สลึงได้ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพียงแค่100บาทในการเริ่มต้นก็สามารถที่จะมาออมทองกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณกฤษณาค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะยังไงก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยถึงแม้ว่าตรงนี้อาจจะเป็นกองที่ดีไซน์มาเพื่อจะให้เราเนี่ยสามารถที่จะออมได้ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าทองคำเองปีนี้เป็นยังไงแล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาลงทุนไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะคือจริงๆทองคำก็เป็นการลงทุนที่ระยะยาวมากกว่าระยะสั้นที่ใช้เก็งกำไร
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีด้วยถึงแม้ว่าจะมองว่าป้องกันความเสี่ยงแต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่ดีนะคะเอาละค่ะช่วงนี้ไปดูผลิตภัณฑ์ดีๆจากธนาคารกสิกรไทยค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก้าวใหม่กับนวัตกรรมทางการเงินที่ธนาคารกสิกรไทย ได้เปลี่ยนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตให้เป็นเครื่องรับบัตรเครดิตของทุกธนาคารได้ทุกที่ ไม่ว่าธุรกิจจะเล็กหรือใหญ่ ก็สามารถรับชำระค่าสินค้าและบริการได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งยังสะดวกปลอดภัยและมั่นใจได้ทุกการใช้จ่าย ด้วย SMS แจ้งยืนยันทางมือถือหรือส่งสลิปค่าใช้จ่ายผ่านอีเมลได้ทันที สมัคร K-Merchant on Mobile ง่ายๆ ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมรายเดือนที่ธนาคารกสิกรไทยหรือโทร 028888822
ค่ะพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาดูตรวจสอบเรื่องของราคาน้ำมันในบ้านเราค่ะ